เฮ้ย อย่า อย่าเชียวนะ อย่าแตะต้องมัน
ขัน ไม่ ไม่นะ
เพื่อให้เจ้ารู้คุณค่ากับสิ่งที่มี พ่อจะลงทัณฑ์เจ้า หากเหล่าเทพยังมีความโลภ ย่อมไม่มีวันชนะอธรรมได้ ผู้พิทักษ์มิได้มีไว้เพื่ออวดอำนาจ แต่เพื่อปกป้องด้วยเมตตาและสติ จงสำนึกถึงการสูญเสีย เพื่อกลับมายืนหยัดอีกครั้ง